จัดส่งหนึ่งพ่วงอำเภอเสิงสาง ดินทรายอีกแล้ว สวยๆ สนใจสั่งได้นะจ๊ะ แปลงนี้ลูกค้าสั่งให้ลงกลางไร่แต่เราเข้าไม่ได้เด้อ ลงให้หน้าไร่เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยตัวลูก
ดินทราย
ดินทรายเป็นไง
ของเอ๋เว้ย
โอเคจ้า
ทรายฝั่งนี้เลยมันก็แม่ไปลง กลางแม่เขาเลย ร้อยเขาก็เดาเลยด้วย เหยียบเรื่องทรายมันฟู